เอา ลองมึงครับพี่น้อง
เพียงมาก่อนแล้ว
เซ็นก็เซ็นแล้วเด้อญาติก็ญาติแล้วล่ะ
อยากแล้ว
เออสิขึ้นก็ขึ้นเด้อบ่ขึ้นอยู่ลงตืมได้บ่ท่านี่
โอ้ย มันขึ้นอยู่ลงเติมเลยวะ
ห่วย
เอาอาจารย์
เฮ็ดจังไดเนาะมันบ่ขึ้นเนาะ
เลยพี่น้อง
บ่ขึ้นก็อยู่มันลงไปตั้งทางล่างหมดแล้ว
จะเอาถุงปุ๋ยกับอันนั้นมาแน่น่ะ
เอา
ก็ให้ตั้งข้างล่างก่อนก็ได้นะตั้ง
มันยาวโพด
ยาวโพด ยาวโพด
ม่อนม่อนไปเบิ่งม่อน ม่อนไปยืนฟังพุ่นม่อน มันสิขึ้นได้เมื่อวานน่ะรถไถเนี่ย เบิ่งเบิ่งอย่าเราเฮ็ดหยังพุ่นน่ะเบิ่ง แม่งหลังคาหลุดเลยวะ
พอพอพอ เฮาเอาสูไปของไว้หม่องไหนไว้
เออ ไอ้ของก็ไม่อะ
ของต้นไม้ไว้ดึงใส่ต้นไม้
วางลงวางมือลงวางมือลง
เอาตัวนี้ของต้นไม้ไว้
เดี๋ยวรถไถมัน
โอ้เอาเจ้า
นี่ตัด
กันแล้ว
ม่อนมาโซ่ผูกไว้เร็ว
เอาตัวผูกไว้ เพราะดาบนี่ไงห้อยดาบมัน เพราะว่าทางท่านมันสิเอียงไปซั่นแหม นี่เฮาเคาะนี่แม่นบ่ล่ะ ยกห้อยมันเลย
ใส่กล้องไหนนี่
นี่แล้วผูหลังคานี่แหละนาย
ผูข้างล่างน้อยนึงก็ได้นั่นอยู่ล่างๆ ผูหลังคาข้างล่าง
ปีนเด้อเจ้า ลงไปทางย่วงเด้อ ใช้เจ้าของรถเพิ่น
พูดแล้วเราบ่มีทางมา ถึงบ่ล่ะนาย
ของรถก็มีตัวนี้
ตัวผู้บ่มาดิ ตัวผู้บ่มาแล้วดิ
ตัวผู้บ่กล้ามาใกล้ดอก
ไปเจอตำรวจเรียกหลายบ่ว่าดิ
มัดใส่ผานก็ได้ เอาผาน
นี่เอาผานเอาผานไกลๆนี่พ่อนี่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 
หรือว่าจะเอาหลอดเลย
หลอกก็อยู่เออ แต่ว่าสูมันกินเปลืองสูเด้มันสิบ่ฮอดเนาะ
บ่ฮอดคือเก่าต้อง
นี่เอาผานนี่ นี่เออตุ๊กตานี่ว่าสูงโพดเอานั่นก็ได้เอานั่นก็ได้
เอาไอ้บามอนจัดการลูกน้อง
อ้อมเลยบ่ สำเร็จสำนึกมันก็อยู่นี่แต่มันนี่มันอยู่แล้วนี่
ว่าแต่ว่างเนี่ย
เออ
เอาของเพิ่นอยู่ในนี่
นี่เอาเทิงนี่ไหม เบิ่งครับ ดีแต่ว่ามีต่อเออนั่นต้นนี้โอ้หน่อยปวดม่อน
แล้วกระเป๋าเบิ่งกระเป๋าอะไรนี่ ตาได้บนโลกนี่เนี่ย
เป๋าเจ้าแม่นบ่
ไอ้
ว่ากันบ่ค่ากอไผ่ยอดน้ำบ่จะว่า
เรียบร้อย
เอา ลองมึงครับ ลงมาได้ยังไงครับ เอาเข่งๆจะหน่อยนึง
พ่อได้ขยับตัวให้ก่อน ว่าแต่บักน้อยเอารถไถมาอยู่ลูกพี่มันว่าบักน้อยดึงได้เลยว่าซั่น
เออ ซ้อน
ไปลงเบอร์จัด
เขาแถมเขาไม่คุยบอกเมียเขาอีกนะเขาว่า ลุงนึงขับรถไถมาเมื่อวานกับลุงนึงให้ขับเขาดึงขึ้นแล้วเขาว่า ผากเอ้ยสนุก
ดีขาไอ้ขาไปบ่เป็น
เห็นทะเบียนบ่นั่น ต่อไปมันเป็น92ได้บ่นี่ กลับหัวเนาะมันตอนมันลงไปมันกลับหัวเนาะ
92 หรือ 97
97 97 มัน
เออ97ตัวนี่ งัดเลย
ยกนะ
กลับหัวได้97
บ่ค่อยขนาดมันกิน
ก็ผ่านเลยเหลียว ยกผ่านหลังมีไหม
มัน
ผ่านหลังแขน
มันเอียง ห้อยที่มันหนักขนาดไหนก็เอียงปีนไปเราเนาะ เราที่มันต้องมุมนั่น
แต่ว่าโค้งหลังคาบ่ยังแข็งว่ะ
หน้าบ่เด้อผู้เชี่ยวชาญ
เอาลองว่า
บักเต้ามานี่
ไม่หยังอีกล่ะ
ไปสั่งไปเบิ่ง
มึงตาไปขอมึงอยู่เด้อนี่ ขอโครงสร้างเลยนะ
อันตรายมากครับ
อาจารย์
เอาป๋าเหลาปลดโซ่ครับ ปลดโซ่ อยู่บ่เอา เฮ้ย อยู่ ไปม่อน
ตัวนี้มันดึงแล้ว
เฮ้ย เงาไม้อยู่บ่ หาม่อนขึ้นไปปีนลงไปเทิงหาม่อนนี่
เฮ้ย
อยู่ ไปเร็ว
ไม่ต้องกลัว
กูเป่าให้แล้ว โอ้ย เหลือ จัน ถ่ายไว้
เดี๋ยว
เบาๆ เฮ้ย เบาๆ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาโทรศัพท์อยู่
ของแท้เนาะ
บ่แม่นดอก
อยู่บ่จัน อยู่บ่นี่
เอ๊ะ จะมาสั่นไหม
เฮ้ย เฮ้ย ตกใจเว้ย ห่าเอ้ย หมอนี่สั่นหมดเลย
สั่นเลยเนาะ
โอ้ย อยู่
อยู่ เออ สิคือ
คือพี่น้อง
เออ คือสิ
รถไถนาลากไหลไปเรื่อย กิ้งกุลมกุลม
เออ กะส่วนสิขึ้นได้ก็สามรอบพอดีแล้ว
กิ้งลงพุ้นแล้วพุ้นน่ะ ต่ำแล้ว
ก็ยังถือว่าดวงดีของแกอยู่ ยังมีกอไผ่อยู่
ว่ามีกอไผ่อยู่ หันมากอไผ่เนี่ยตกน้ำท่วมเลยเนี่ย
ถ้าฮอดน้ำนี่หนักหนาเลย เสียหายหลายแสนเลย
เอาอันจอดทักมา เออ
เอามีกอไผ่ลงน้ำ
สูงโพดโซ่ โอ้ เดี๋ยวย่นขาพี่เอา กะว่าวิดหลังคา โอ้
มันเป็นตาอยู่บ่ล่ะ
อยู่ มันอยู่นี่แหละครับ มันบ่ไปไสแท้ล่ะ อยู่หม่องนี้แหละ
แล้วแล่นรถไถมา
จากรถกี่ลง เอาคนลงก่อนนะดิ
แล้วแล่นรถไถมาเรียบร้อยนี่ เราว่าเราจีน เขาว่ามันต้องเอารถไถดึงก็ได้แล้วว่า
ป้า อย่าสั่นแฮงนะ เธอเขายกไปเดี๋ยวมัน
มันบ่วิดหลังคาเด้นั่น
พอดีวิดแล้วนี่ พุ่น
เออ วิด
เออ วิดอยู่ บ่ อีก เอายาวกว่านี้จักหน่อย มือมันสูงอยู่แล้ว
ว่าลบงาไผ่ว่าซั่น
เดี๋ยวมันบ่วิดมันสิยาก
ว่าถามมาเป็นจังได๋ งาไผ่มันตกทาง เราว่าเราจอดรถอยู่นี่ เรามัวแต่
เออ
หักงาไผ่ออก
โอ้
มันเลยพาลงไปเลย
เออ เลยพาลงไปเลยเราว่า
ดีนะมันบ่ทับคนเนาะ
จังว่าก็นึกคือกันมัน คนมันรอดได้จังได๋วะ
รอดได้จังได๋วะเนาะ
มันรอดได้จังได๋สิ
บ่ แต่แม่นมันปีนลงไปนี่ยากอยู่
แม่นๆ คันปีนเลยนี่ คนนี่บ่รอดแท้
บ่รอดดอก
อันนี้มันล้มแม่นบ่ มันก็
มันอยู่ข้างๆ เงาไผ่ไง
เออ มันข้างเงาไผ่ แล้วก็มันอยู่ในโตรถแม่นบ่ล่ะ
มันบ่ได้ทับคนเนาะ
มันบ่ได้ทับคน
ม่อน
แต่คันปีนนี่บ่แน่นอน
ยกดากมันขึ้นมาเทิงเลย
โอ้ย ยก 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 อุ้ย มาอ้างสรรพคุณอยู่ เฮ้ย ฝีมือป๋าเหลาครับ อยากเข้าหมู่ ฝีมือลูกพี่ผม
ลูกพี่ผมนี่ขับตกนะ
ลูกพี่ผมครับ
เออ ฝีมือพ่อใหญ่เหลานะขับตก เลยมายกเอง
ยกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อน
โอ้ เลย
ยกอีก
ยกเลย ยกก่อน ยกก่อน ยกขึ้นอีก เออ ยกอีก ยกอีก เออ ยกทางหน้าขึ้นมาแล้วตัวนี้ โอ้ย เดี๋ยวเอาลงเลย ข่อยสิถอยขึ้นเลย เลย ยกขึ้นอีก ปลดโซ่น้อย ม่อน ผ่าดูกัน เอาม่อนขึ้นไปขับอะ
ว้าย
ดึงหางด้วยบ่
เอาสูตรได้เดี๋ยวพ่อใหญ่เหลา เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ ดึงขึ้นมา ป๋าเหลาดึงเกือบเตลิดลงฝั่งนู้นครับ อู้ ผมไปช่วยจับครับเมื่อกี้ โอ้ เลยไม่ได้ถ่ายช็อตเด็ดให้ FC ดูเลยครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับเนาะ เจ็บนิดๆ หน่อยๆ ครับ นี่
น้ำมันเครื่องอะไร
น้ำมันเครื่องออกเลยครับ โอ้ ต้องไปล้าง เปิดไล่น้ำมันออกนะครับ ก็ใช้ได้ เพราะว่า แต่เราไม่รู้ว่าเครื่องมันดับเองหรือว่าเขาดับนะครับ ถ้าดับเองนี่ โอ้ เจ็บเยอะครับ แต่ถ้าเจ้าของรถดับก็เจ็บน้อยครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนอะไร ล้างก็น่าจะเวิร์กนะครับ
ขับรถมาแล้วทีแรกนั่น พอเบิ่งแล้ว โอ้ย บ่ไหวแล้ว
เรียบร้อยเลยครับ
แล้วปีนลงไม่ดีแล้ว
เพราะว่าคันเฮาปล่อยให้เขาอยู่
โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาท่านไปก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ